สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ประเดิมงานเที่ยวแรกครับ ไปแล่นงานครับมื้อนี้ โอ้ ตรงนี้แยกออกบางนาครับ โล่งดีจังเลย อยากให้เป็นจั่งซี้ตลอดเด้ <laughs> กลับมาถึงที่ทำงานแล้วครับ มื้อนี้ก็แล่นงานตามปกตินะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าเติมน้ำมันได้หลายนะครับ <laughs> บ่รู้ว่าเกิดจากหยังครับ เติมน้ำมันแต่ละเที่ยนี่ได้หลาย รู้สึกว่าได้หลายนะครับ ทุกปั๊มเลยนะครับ นี่ก็กลับมาเมื่อวานนี่ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ของฝากมาจากชัยภูมินะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่สิไปเยี่ยมยามอีกนะครับ พี่น้องก็เดินทางกลับสู่เมืองกรุง บ่ว่าสิไปไสนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ช่วงก็น่าจะรถติดนะครับ ช่วงนี้นะครับเนาะ ก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ แต่เมื่อคืนนี้ผมคิดว่ารถน่าจะหลายนะครับ เมื่อคืนนี้ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อเปิดงานนะครับ รถน่าจะหลาย รถติดนะ แต่มาเมื่อวานนี้ก็เริ่มจะติดแล้วครับเนาะ ก็ขอบคุณเจ๊เล็กพร้อมนะครับ แม่ค้าน้ำนะครับ บ้านโป่งเพชรนะครับ ฝากของฝากมาให้นะครับเนาะ ก็ครีเอเตอร์คนดังนะครับ ก็อย่างที่แชร์กฐินให้เบิ่งนะครับ นั่นล่ะ ก็สิเป็นลักษณะนั้นนะครับ น้องกฐินก็เฮ็ดมาเริ่มดัง เพิ่นก็ผ่านจุดนั้นจุดนี้มานะครับ เพิ่นก็เอาประสบการณ์มาบอกนะครับ ก็เป็นดังที่เพิ่นบอกนั่นแหละครับ น้องกฐินนะครับ เพิ่นก็ผ่านหลายจุดแล้วครับ จนเพิ่นได้เหรียญแล้วตอนนี้ เพิ่นประสบผลสำเร็จนะครับ น้องกฐิน หลายๆ คนก็น่าจะฮู้จักนะครับ น้องกฐินของเฮานะครับ ก็ผมเองก็เป็น FC อยู่นะครับ กดติดตามอยู่นะครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนานะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะครับ นี่ก็สวัสดีครับผม